มาแล้วนะคะ FC นี่แอดมินหน่อยมาแล้ว พี่น้องเอ้ยแอดมินหน่อยจะมาต้อนรับแขกบ่
รับแขกโดนแล้ว
แอดมินน้อยจะมาต้อนรับแขกบ่ไปทายอยู่
ไป
นี่นะคะ FC มาจากไสก็แม่
มาจากสกลพุ่นละจ้าอยู่อำเภอเมืองสกลเลยจ้า
มาจากสกลนะคะอำเภอเมืองเลยมาจากมื้อเช้าเพิ่นก็มาจากสกลคือกันเด้อ
จ้า ไล่ไปน้ำ ไล่ไปน้ำเลย แต่ละไล่มาละ ว่าเราเลยได้โอ้เขาทำไม่เป็นเด้อเอา
อะไร
ตายเลยละ
ถ้านั่งบ่ได้ก็บ่ต้องนั่งเด้อเอาเก้าอี้นั่ง
มันเสนอไล่
เพราะว่าอะไร เขาว่าให้ทำอะไร
อันนี้ทำไมล่ะ
FC มาจากสกลมาขอ
เขาให้รับบอ
พรนะคะ ถ้าสำเร็จแล้วก็จะมาแก้บนนะคะ คุณแม่บอกว่าคนอยู่ที่บ้านที่ไม่ได้มาไม่สบายก็เลยมาขอพรให้นะคะ ขอพรให้คนอยู่ที่บ้านให้หายป่วยให้หายอะไรอย่างนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยมาขอนะคะ มาขอปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้ นึงอ่ะเพิ่นมาอยู่ไหนนะคนที่ให้มาขอ
เพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกา
อ๋อเพิ่นให้มาขอให้
ญาติเขาให้มาบนให้
อ๋อ
ก็เลยพากันมา
อ๋อเพิ่นอยู่เมืองนอก
จ้า
อยู่สหรัฐอเมริกา
จ้า
โอ้มาบนให้เพิ่น
จ้า
แต่คุณแม่อยู่สกล
จ้า
เป็นพี่น้องกันก็เลยได้มาบนให้เพิ่นอ๋อ
จ้าคนนั้นอันนี้มาเป็นเพื่อนบ้านกันเพื่อนชวนมา
โอเคจ้าจ้าโอ้ยดีใจด้วยเด้อที่ได้มา
เห็นแต่ในคลิปก็เลยพากันมา
โอเค
อยู่งาน
เพราะว่า องค์ปู่ศักดิ์สิทธิ์คนศรัทธาทั่วโลกเนาะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในนะคะ FC ใส่ไว้ข้างในองค์ปู่เยอะมากเลยนะ จะเหรียญอะไรแต่เหรียญอะไรที่ดังๆนะคะ ก็แล้วแต่ FC ใส่ลงไปในนั้นนะคะ ก็ท่านก็คงศักดิ์สิทธิ์จริงอะ ทุกคนใครขอมาก็รู้สึกว่าได้สำเร็จแทบทุกคนนะคะ ถ้าขอมานะคะ
ว่ามันแดดมันแดดแล้ว
แดดแล้วค่ะแม่เอ้ย
นายมาถ่ายเร็วๆมาถ่าย
มาเจอแล้วสวยไหมคะนี่
หมามาถ่ายคือการนี่เม
เพิ่นจะเข้าไปดูตัวเอง
เราก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเหรอคะ
มันเริ่มเดือดแล้ว
ก็เดี๋ยว
เขามา
หมวกปิดหน้า
โอ้หมวกปิดเนอะ
มันก็ไม่เห็นหน้าแต่เนาะ กดตัวนี้
ดอกไม้ยัง
บะไว้เพิ่นว่านั่น
อ้าว
พี่สาวเพิ่นอยู่เมืองนอก
มาอีกแล้วหนึ่งคันรถนะคะ ตอนนี้นะคะ FC มาอีกแล้วหนึ่งคันรถนะคะ รถตู้นะคะ โอ้ FC มาเต็มเลยนะคะ อีกหนึ่งคันรถนะคะ รถตู้นะคะ แล้วนะคะนี่ มาแล้วหนึ่งคันรถนะคะ ก็ FC ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มาขอพรให้อยู่ประเทศสหรัฐนะคะ ถ้าสำเร็จก็จะเอานางรำนะคะ ไม่ถ้า ไปถ้าบุญกฐินวัดนั้นน่ะทางบึงกาฬก็จะเจอลุงพลป้าแตน
จ้า
มื้ออื่นเพิ่นทอดมื้อนี้เพิ่นสิแห่
จ้าอันนี้ก็มาเที่ยวดูเฉยๆ
จ้าได้เลยค่ะ
มาชมดูเฉยๆ
เชิญค่ะ คุณแม่เชิญค่ะ
เพิ่นย้ายมาอยู่พีบ่
จ้าแม่
ตั้งเก่าก็อยู่แต่พุ่นซะ
ตอนอยู่กกอกเลยย้ายมาพี่อันนี้ของเพิ่นเองดินเพิ่นเลยค่ะ
อันนี้นะโอ้ยแม่นเบิดนะหมดนะ
ค่ะ บอกค่ะทางนี้ทางเดียวค่ะแม่ เชิญค่ะ คุณแม่เชิญค่ะ โอ้จะไปหาแม่คำสายก่อนบ่ <laughs> คุณ ไปหาแม่คำสายก่อนก็ได้ไปคุณแม่ไป
เฝ้าไทย
เออจ้าจ้าพูดไปปุ่นอยู่แม่มามามา โอ้มากับหลวงพ่อด้วยค่ะสวัสดีค่ะ หลวงพ่อนะคะ
อาจจะทำบุญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ หลวงพ่อ นี่นะคะ มาจากบึงกาฬเลยนะคะนี่ <laughs> ลุงพลก็ไปทำกฐินอยู่ทางบึงกาฬ ค่ะ ลุงพลป้าแตนเดินทางไปเมื่อกี้นะคะ ไปบึงกาฬนะคะ ไปวัดอะไร
การอันนี้ก็คนบึงกาฬค่ะ
ก็นั่นแหละ คุณลุงไปทอดกฐินอยู่วัดอะไรไม่รู้ค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าจ้า
ถ้าแว่วๆดังแถวนั้น คุณแม่น่าจะรู้นะ เพราะว่ามันไปจาก
จ้า
อันไหนคะ 250 299
นี้ประมาณ60 โล50 กิโล
บ้าน
250 มีทุกไซส์
นะ
บ้านอะไรยายจำไม่ได้
เสื้อคลุมเสื้ออีหยังก็
ร้านแม่คำใสแตกอีกแล้วนะคะ ครับท่าน
โอ้ยแต่กะคนว่า
มาแล้วมาแล้วนะคะมาใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ไงเอาไปใส่ไม่ดีเลยคะเอาเบิ่งใส่ งามแท้เลย
อันนี้กระโปรงสูงวัยนะคะ
งามก็เอาเลยสูงวัย
สูงวัยใส่สูงสูงวัย
สูงวัย คนแก่ตั้งแต่อายุ80 ปีก็ใส่ได้ไปวัด
เหรอ
หัวมันยุ้ม
ไปวา
ได้เหรอ
หัวมันยุ้ม
ได้
ตัวละ
ค่ะหัวมัน
ค่ะ
ร้อยเหรอ
ยุ้ม
โอ้ยละร้อยนะฝ้ายตอนก็ไม่ได้ฝ้ายเข็นฝ้ายแท้
โอ้ยมันอายุแก่แล้วก็เอาตัวละร้อยมันไม่มีตังค์
โอ้มีเงินคนแก่ค่ะ ป้าคำใสยังได้700แล้วนะคะ
โอ้ย
70ก็700 80ก็ 800
มันกับมิท่าได้ฮอด70นี่ละ
โอ้ยเท่าไหร่แล้ว
60 ปลายๆนี่ละ
แน่ก็ได้ 60ก็ได้600ยากหยัง
แม่น
คุณ
ใจอยากซื้อ
เอาดูเซอร์ในงามแท้นี่
เออ เบิ้งสิเอาให้เบิ้งเด้อพี่แม่
มีแต่บักกระตุ้มแท้
ไปเลือกเอาแม่
อันนี้นะมัก15 มือยายถ้ามัก7 มือน่ะ มักโค่น7 มืออ้าว
มากยังละบัดนี้
เจ้าใส่บ่ได้สีนี่
มันสีหลง
ใส่เงินเพิ่น
มันน้อย
นั่นเด้
มันตัวน้อย
เดี๋ยว เจ้าต้อง XL อีแม่
เดี๋ยวนะเรานี่เด้
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้เด้ XL อยู่บ่
บ่แมน
อันใส่อยู่นี่ปัจจัยอีหยัง M อันนี้
อันนี้บ่ อันนี้ก็สินอันนี้ละนี่
ร้านแม่คำใสแตกอีกแล้วนะคะ
สินอันนี้ สินมัดมี
FC นะคะ
เจ้าต้อง
เต็มร้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
แบบนี้จะใส่ได้นะนี่
มาเริ่มมาละ นี่เลยเบิ่ง
ยาย นี่
เด่น โอ้คือตัวใหญ่
XL เอาลองใส่ดูสิอีเบะ
พอดีแล้วนั้นนะ
ลองใส่ดูสิ
รถคือมีมักหลายมันลง
เขา พอดี
เอาเจ้าสิเอาไล่ไหนคนสิหาให้
ไป อะไรนี่งามได้ละยาย
เออใส่เบิ่งหนูนี่นะนี่
โตเท่าใดก่อโตเท่าใดก่ออันนี้
250ค่ะ 299นะเอา 250ค่าตัดกับบ่พ่อดอกค่ะ
ปาดโถ
โอ้เพิ่นน่ะเอามาอยู่ฟรีเนาะ
เพื่อสิตำเพื่อสิอันนั้น
คือคุ้มตัวนี้นะอันนี้
ยาย เสือคุ้มเดี๋ยว
อันดำในใดเขาเลิกอันดำนะ
คือคุ้ม
เฮ้อ
อันดำนะบ่ แตะก้อนน่ะไหมดำน่ะ 550
เหยียดโทรศัพท์คนนะ
แม่
มา
นี่บ่แม่นไหม
คำใสขาย
400
บ่แม่นไหมได้ละยาย
ดีเออนี่เสื้อคลุมก็สวยนี่นี่นี่แม่
งามแล้ว นี่นะงาม
เอานี่ยาย
เสื้อคลุมสวย เสื้อคลุมก็สวยค่ะ
เสื้ออันนี้ล่ะนี่400 เดี๋ยวนี้นะเหลืออยู่สี่ตัว
นั่นน่ะ บอก
ใส่เบิ่งดูอีแม่เสื้อคุ้มอันนี้น่ะ
มุยสาธุ
แกลมแกมแกมเข้าไป อันนี้ใส่เสื้อมักกะแลงกับซ้ำคุ้มได้เอา
นี่นี่คุ้มเหมือนแม่เพิ่นใส่นี่นะ
ใส่เบิง
เนี่ยคุ้มคือเพิ่นใส่นี่
เออนั่นแหละ
เอาใส่
คุ้มไว้มันฮ้อนแดดไปวัดไปว่านั่นนี่ตัวข้างนอกนั่น
อันนั้นเสื้อบ่แม่นคุ้มอันนั้น บ่แม่นคุ้ม มันมีปิดได้เสื้อล่ำ
โอ้เป็นเสื้อ
ได้
เฮา
ซื้อหมอลำบอก
เอาใส่เบิงสะก่อน
โอ้มันเป็น
พี่
งามแต่ละนะ
ผ้า มันเป็นอันแพร่เฮาเอ้า
ปลาบอกว่าเป็นปลา
นี่เสื้อ
เราเฮ้ยตา
ผ้าหมัก
คุ้มอันนี้
มัน
โคนผ้าหมักโคน
ก็ได้นี่ เสื้อคุ้มอันนี้
โอ้
ผ้าหมักโคน
ตัวเท่าเลยเกาะ
อันนี้ก็250จาก 300
โอ้ย
ผ้าไฟเข็น เอาเจ้าก็ไปเข็นแล้วก็ตำเบิง
ต่ำไม่เป็น
บ่มีหอนลาบ่มีหอนเอียว
ตำเบิงค่าตัดก็200กว่าแล้ว อันนี้มักโค่นมัก 15 นี่
เออสวยแม่
เอองาม
พอดีเลย
อีแม่
ไม่
นี่
พอดีเลยแม่
เป็น
เอามาเบิ่งกล้องที่ย่างไปใส่
เบิ้งเบิ้งไปเบิ้งโต
อย่าเว้าแพง
จังเบิ่ง
เจ้าของ
หลาย
เจ้าของ
เอา
ในกระจกน่ะนะ
ก็ควายก็เป็นแผนกขายเขาก็เป็นแผนกขาย
เอากระจกบ่เนี่ยเออ
จ้ากระจกอะเบิ้งเจ้าของก็แล่นหนีนะ
อันนั้นพว่าอีนายพอเลยอันนั้นพนาวา
หันหลังใส่เบิ้งค่ะ
นายเพลออันนะ ไอ้เพอเว้าแพงแท้
นี่ นี่นี่นี่
สิตะแลเบิ่งดูยาย
เขาแห้งเมืองนอกเมืองหน้าเขาก็ซื้อ
โอ้ยเหลือเยอะแยะ
งาม อีแม่
ต้นน่ะตัวสีเหลืองๆอันนั้น
เอาลง
ผ้ามันสวยนะผ้าหนา
เออตัวสีเออ
เออสีนี่
นั่นน่ะ
อันนี้งามตัวนี้
ก็ได้
จ้าผ้าหนาด้วย
ผู้ใดเลือกก้อนก็ได้สีมัก
งาม นุ่งไปใส่ก็ได้งาน
นุ่งไปใส่ได้เบิดเข้า
งานเสา
ใส่
ห้างเข้า
งาน
เสื้อมัก
กรุงเทพ
สดชื่น
กะแลง
ได้เบิด
งาม
แกลบเข้าไปอีแม่มันฟรีใส่เจ้าบ่ต้องย่าน
ใส่
เอาละเอาที่ว่า
ดอก
อันนี้มันฟรีใส่เบิ่งก็ดูสิ
อีเสือปากกะแรงดำทางใน เออสีนี้ก็งามด้วยยาย
ใส่หยังก็ได้ข้างในน่ะ
งามอันนี้เออ
อันเสื้ออันนี้นะมันบ่เลือกคนนะอันนี้บอกจ้ะ
มันงามทุกอย่างแหละ แล้วแต่ว่าเฮาสิชอบแบบ
อันนี้ปิด
บ่ได้เลือกคนคือ
ใด
ทางบน
ว่าหั่นล่ะ
เบิ่งดูยายปุกเอามาเบิ่งดูบายมึงดูบาย
ตัวนี้ไม่ละ เออบ่อยากติดกับเสื้อคลุ้มคือกันนั่นล่ะ
มันเป็นสภาพอ่อน
อ่อนอันงาม
แม่คำใสได้เปิดบินร้านแตกแล้วนะคะ
บ่แมน
FC นะคะ
บางคนน่ะขี่รถน่ะเขาอยากให้ปิดทั้งนั้น
อืมปีทางไหน
อ่ะปิดทั้งเทิงนี่ตัวนี้นะเออ
ปีทางเทิงโอ้
ถ้าขี่รถแล้วเขา
เออตัวนี้งามเว้ย
เออตอนนี้ก็สวยแม่สว่าง
เออ ตัวนี้ก็งามดี
งามเบิดนั่นล่ะเอาสองตัวรถจะแม่นยอง
มาแล้วแต่คนชอบมันสวยทุกตัว
อ่ะย้อนมึงดูยายฟ้อนมึงดู
พอดี
ย้อนมึงดู
ดึง <laughs>
อันนี้
มักม่วนเนาะอีแม่มักม่วนแท้
อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์
โอ้ยแล้วก็เต้นไปโลด
เงินแสนเงินล้าน
แล้วก็กองเงา
250
แม่ยายนี่ก็กลับเขา
299นะ250
คือยายเส
แต่นะมายืมได้เงินนะ
ไผคือมัน
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวคอยสิ
เอาตัวนั้นบ่
นี่ล่ะเอาอยู่บ่
อันนี้ก็กลับเขาคือ
โอ้สวยสวยสวย
มาโคนอันนี้นะเจ้า
อันนี้
หาตัวไม้หาตัวไม้ให้เจ้า
ตัวนี้หนา
ตัวนั้นก็งามอยู่
หนาเด้
งามอยู่
งามทุกตัวแม่
มัก7 มือนะอ่านยากถ้ามัก15 มือนะ
มันไม่เหมือนกัน
ซัก
มันหนา
เอาตัวนั้นกันก็มักอยู่ตัวนั้นก็ดีตัว
เบิ่งสันหนุ่งเบิ่งดู
ได้
ขี้โพด
ใส่ได้เบิด
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามัก7 วันนะก็จะให้180
สีเหลืองนั่นล่ะเขาเลยว่า
สีเหลืองนะ 250
เนี่ยโพสลงไป
เอ้ยบ่จักหนุ่งกับหนุ่งอยู่บ่เป็น
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลแม่คำใสถอยได้แล้ว3ตัวนะคะ
ยายแก้ว
มีคนเปิดบิลให้แม่คำใสแล้วนะคะ นี่3ตัวเลยนะคะ ร้านนี่แม่มวนคักโอ้ยอีแม่ข่อย
ไปให้ยายแก้วย้อน
ตาสวย
งามอยู่ได้ล่ะ
เออนี่งาม
ไอ้แม่ขอปกแม่สามคนหันมา
รถนะมัน
ไอ้แม่หันหน้ามาขอปกแม่
แม่นี่ขึ้นมาคุณแม่นี่
คุณแม่หันมาสามคนเลย
เอาย้อนมานี่ย้อน
ย้อนย้อนอ่ะตึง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 
ฮัลโหล
เอาเอ้ยไปเบิ่งเจ้าของเด้อปัดที่นี่
เบิ่งอยู่ใส่ละบาด
อยู่ในซองย่านี่แหละเนาะวิดีโอนี่
ฝุ่นแล้วยายปุ๊กคือบ่นี่ตึง
ตัวนี้แหละ
จะมันหยังล่ะ
เอาตัวนี้